ช่วง Ring the Bell
สวัสดีค่ะซี – ฉัตรปวีณ์ค่ะ และนี่คือรายการ Trend Setter รายการที่จะพาคุณมาพบกับผู้นำเทรนด์ในแบบต่างๆ เพื่อที่เราจะได้ซึมซับพวกเขาและกลายเป็นผู้นำเทรนด์กับเขาได้บ้างค่ะ ในวันนี้ค่ะซีมีสาวน้อยน่ารักอยู่หนึ่งคน คนนี้เนี่ยเขาฉายแววไม่ต่างจากคุณพ่อของเธอเลยทีเดียว คุณพ่อของเธอคือคุณจตุรงค์มกจกค่ะ แต่ส่วนหนึ่งที่ทำให้เธอมีชื่อเสียงและเป็นที่ชื่นชอบได้ แล้วเราเรียกเธอว่าเป็น Trend Setter ได้ก็เพราะว่าเธอได้พา character ของตัวเธอเอง มาอยู่ในเกือบทุกบทบาทที่เธอทำค่ะ ก่อนที่จะพาไปรู้จักกับเขาเนี่ยมีนิดนึงได้ยินว่าเธอเนี่ยเป็นที่รักของคนในกองถ่ายเอามากๆเลย เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นแบบสาวน้อยโซเชียลที่ชอบแบบว่าอัพคลิปเล่นกับคนนู้นเล่นกับคนนี้ มาดูกันบ้างดีกว่าถ้าเกิดคนอื่นเล่นกับเธอแล้วโต้ตอบเธอในแบบโซเชียลโซเชียลเนี่ยเขาจะพูดถึงเธอว่ายังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ ผมคิรินนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เจอ รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เสียงดังมากโวยวาย สนุก น่าเล่นด้วย น่าแกล้ง เฟิร์นเป็นคนสนุก เป็นคนตลก เป็นคนน่ารัก เป็นคนบ้าบ้า เป็นคนหยาบเป็นหยาบแบบน่ารักน่ารักหยาบแบบตลกตลกนะครับ เวลาอยู่กับเฟิร์นสองคน เฟิร์นจะเป็นคนที่จริงจังนะครับ ผมชอบเฟิร์นตรงที่เวลาไปไหน เวลาทำอะไรก็จะนึกถึงครอบครัวตลอดเลยครับอ่ารักน้องมากเลยครับ สรุปเนอะเฟิร์นสวย เฟิร์นน่ารักเฟิร์นเก่ง เฟิร์นฉลาด เฟิร์นบ้า บ้าแบบน่ารัก
ในบุคลิกส่วนตัวของเฟิร์นก็จะเป็นคนโก๊ะโก๊ะห้าวห้าวกวน มากๆด้วย แล้วถ้าพูดถึงในการทำงานของเขา จริงๆแล้วหลายคนอาจจะเห็นบุคลิกเขาบ้าบ้าบ้องบ้องถามว่าถ้าทำงานเขาเป็นแบบนั้นไหมตอบเลยค่ะว่าก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะ ก็จะต้องต้องบ้องบ้องใครอยู่ด้วยข้างๆ ก็จะหัวเราะก็จะขำคิดถึงเหมือนเดิมตลอดค่ะ
เฮ้เป็นยังไงล่ะ บอกเลยว่าเธอน่ารักมากใช่ไหมคะ เอาล่ะ หลังจากรู้จักเธอจากปากของคนอื่นแล้วค่ะ ตอนนี้มาพูดคุยกับเธอดีกว่านะคะ ว่าจริงๆ ตัวตนของเฟิร์นเนี่ยเขาเป็นยังไงกันแน่
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นค่ะพัสกรพลบูรณ์ครับผม ร้อน งานเยอะมากช่วงนี้งานมีงานเยอะมากคิวแน่นมากๆเลยไม่มีเวลากระดิกตัวไปไหนเลยเอางานเลยนะก็มีโหดบันทาประเทศไทยค่ะมี Sing Your Face Off เปลี่ยนหน้าท้าโชว์ค่ะก็อันนี้รายการนี้ก็ต้องเป็นแบบเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆเป็นศิลปินคนนั้นคนนี้แล้วก็โหวตให้ด้วยแล้วกันนะคะ เอส ห้า นะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือมูลนิธิเพื่อเด็กพิการด้วยที่ร่วมกับเฟิร์นนะคะแล้วก็มีรายการ b ี e Talk ค่ะช่อง True for You ค่ะแล้วก็รายการอะไรวะเยอะแยะจริงๆเอาอีกปะเอาอีกเหรอแล้วก็รายการรายการใหม่กำลังจะเอ้ยรายการเก่าก่อนรายการเก่าลืมไงมันเยอะจัด อ๋อเรื่องร้อนออนไลน์แล้วก็มีครอบครัวโตกินแล้วก็มีรายการใหม่ชื่อรายการกิโลทองแล้วก็เดี๋ยวจะมีรายการใหม่อีกแล้วก็จะมีละครด้วยนะคะละครเรื่องเอ่อลูกไม้ไกลต้นนะคะพอแล้วแหละ ถ้าให้พูดถึงความเป็นตัวตัวของตัวเองในการทำงานก็เป็นคนที่ทำงานค่อนข้างจะเป็นตัวของตัวเองมากก็คือเป็นคนที่อยากทำอะไรก็ทำอยากพูดอะไรก็พูดแต่จริงๆก็คิดนะคิดก่อนแล้วก็พูดแต่บางทีอาจจะคิดไม่ถึง
คุณผู้ชมคะ อันนี้คือการลอกคราบค่ะคุณผู้ชม
อะไร
เป็นการกระทำที่คุณผู้ชมคะ มักกะลีผลสักผลไหมคะ
แล้วก็สบายๆอะค่ะชิลๆจริงๆแล้วก็เป็นคนร้อนก็บ่นฝนก็หน่ายเหมือนกันนะ แต่ว่า ก็ให้เขาให้ทำอะไรก็ทำอะค่ะตามหน้าที่ค่ะสนุกสนุกไปกับงานกับงานทุกงานที่ทำถ้าถามว่าความเป็นตัวของตัวเองก็คงจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะไม่ว่าจะเป็นพิธีกรก็คือเป็นธรรมชาติอะค่ะคือไม่ได้แบบปรุงแต่ง character ว่าจะต้องแบบ เป็นอย่างนี้หรืออย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เป็นไปตามแบบ เขาเรียกว่าอะไรรายการที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยถ้ารายการเป็นแนวนี้เป็นแนวเอ่อธรรมชาติพิวๆสบายๆก็จะสบายๆถ้าเป็นทางการนิดนึงก็คือก็ยังคงเป็นทางการอยู่แต่ว่าก็จะสบายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามว่าเป็นตัวของตัวเองไหมก็คงจะเป็นตัวของตัวเองในด้านนี้ค่ะ
ลมโลลมลมพัด บอกเขาไม่เอาลมเอาเป็นพวกไฟเฟยอะไร
นี่แค่คำแรกนะคะคุณผู้ชมค่ะ Wow Wow Wonderful Thailand เข้ามาแล้ว จริงๆแล้วก็เป็นตัวของตัวเองทุกๆรายการแหละคือการที่เราจะต้องแบบไปปรุงแต่ง character มัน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 เหนื่อยมันยากแล้วการทำรายการมันไม่จำเป็นเรา เราใช้ความเป็นตัวเราแล้วก็ present ออกมาให้มันรายการมีความสนุกมีความน่าสนใจก็ happy แล้วจริงๆแล้วรายการทุกรายการก็ค่อนข้างจะแบบส่งตัวเองนะไม่ได้แบบฝืนอะไรมากมาย เราสามารถเอาความเป็นตัวเราใส่ไปในละครได้ไหมจริงๆแล้วละครจะมี character อยู่แต่ว่าในความเป็น character เราสามารถดีไซน์ออกมาได้ว่าเราจะเล่นในรูปแบบไหนเราจะเล่นให้ character นี้ออกมายังไงหรือจะออกแบบให้มันดูมีความน่าสนใจแบบไหนบ้างจริงๆแล้วคนก็ใช้ธรรมชาติตรงนี้ของเฟิร์นนี่แหละเป็นเป็นตัวออกแบบเพราะเราจริงๆเราชอบทางด้านการแสดงอยู่แล้วแล้วก็ใส่ความเป็นธรรมชาติเข้าไปใส่สิ่งที่ character ที่เรา create เข้าไปที่เราสามารถทำได้แบบธรรมชาตินะเข้าไปมันก็จะทำให้ตัวละครมีความน่าสนใจยิ่งขึ้นอันนี้คือในความคิดของเฟิร์นนะ เป็นตัวตัวเองข้อดีดีดีเลยแหละจริงๆแล้วก็ไม่ต้องก็มันก็สบายอ่ะมันก็เป็นอะไรที่ basic ที่สุดนะในการที่เราจะต้องแบบ เป็นตัวของตัวเอง
I stay out too late. Got nothing in my brain.
แต่ในการเป็นตัวของตัวเองอะเป็นได้แต่มันก็ต้องยอมรับในกฎหมู่ด้วยที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าการทำงานในวงการบันเทิงนี้มัน ใช่ปลา ปลาต่อน้ำขึ้นมาเพราะว่าในความเป็นตัวในวงการบันเทิงเนี่ย เราต้องทำงานกับคนหลายคนมันจำเป็นที่จะต้องแบบคือเป็นตัวของตัวเองแต่ก็ยังต้องเคารพทุกๆคนทุกๆหน้าที่ที่เขาทำงานร่วมกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเป็นตัวของตัวเองได้แต่ว่าต้องเคารพผู้ร่วมงานด้วยถึงจะเป็นอะไรที่ perfect ที่สุด ข้อด้อยอ่ะบางทีเราเป็นตัวของตัวเองถ้ามันมากอะไรที่มันเกินความพอดีอะไรที่มันมากเกินไปอ่ะมันก็ไม่ดี มากเกินไปคือ ฉันจะเป็นตัวฉันฉันไม่แคร์อะไรเกิดขึ้นสิ่งที่มา พูดอะไรแบบคนนั้นว่าอย่างนี้คนนี้ว่างั้นไม่ฟังอะไรเงี้ยเอออันนั้นก็อาจจะเกินความพอดีของความเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียต่อการทำงานต่อตัวเราเองได้
So don't act like it's a bad thing to fall in love with me.
ตอนเด็กๆไม่เคยฝันทางด้านการวงการบันเทิงเลยแต่ว่าเห็นเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะเห็นพ่อทำงานวงการบันเทิงแต่ว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองจะทำคิดว่าตัวเองจะแบบ ไปเป็นหมอเพราะเป็นเด็กเรียนเก่ง เออเด็ก หัวกะทิ หัวกะทิคั้น ไม่ใช่หรอกก็คือ ก็คือคิดแต่ว่าเรารู้สึกว่าตอนเด็กๆเราก็กระโลกกระลังไงเราไม่ได้มองว่าเราจะเป็นดาราอยู่ในหน้าจอทีวีใครจะมามองเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า อาจจะไม่ใช่แต่พอมันโตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันเราเราเริ่มใกล้ใกล้ชิดกับวงการบันเทิงขึ้นเรื่อยๆเริ่มได้ออกงานเริ่มได้ออกรายการเริ่มได้แบบมีคนมาสัมภาษณ์นู่นนั่นนี่เล่นละครเล่นหนังเงี้ยมันก็เลยเออว่ะเราเข้าใกล้มันทีละนิดคือเหมือนมันแบบ ทุกอย่างมันขีดไปให้เราไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เราชอบด้วยแล้วก็มายิ่งทำไปเรื่อยๆเรายิ่งค้นพบว่าเออเราชอบทางด้านนี้อะไร งานแรกของการบันเทิงงานแรกของการบันเทิงจริงๆแล้วเนี่ยมันมี มันมีแรกที่คนรู้คือว่าประกวดมิสทีน thailand อันนี้คืองานแรกที่คนเห็นแต่จริงๆแล้วแบบตอนเด็กๆก็เคยไปออกรายการกับพ่อเคยไปออกรายการโรงเรียนไปพาไปออกอะไรอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะเรียกว่าเป็นงานแรกได้ไหมอะแต่จริงๆแล้วถ้างานแรกจริงแล้วคนรู้จักส่งผลให้มีชื่อเสียงแบบขึ้นนิดนึงก็คือการประกวดมิสทีน thailand สองพันสาม ทำงานเยอะก็อาทิตย์หนึ่งก็ส่วนใหญ่จะถ่ายรายการถ้าถ่ายรายการเนี่ยก็คือจะตั้งแต่เช้าแล้วก็เสร็จแบบดึกดื่นยิ่งช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรรายการทีวีชอบเสร็จตีหนึ่งตีสองก็แบบเยอะแต่ว่าก่อนหน้านี้ทำงานจนไม่ได้มีเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนแต่ตอนนี้จะจะจัดสรรเวลาแล้วว่าเออวันนี้ฉันจะไม่รับงานนะอาทิตย์เนี้ยวันนี้ฉันจะไม่รับฉันจะไปเที่ยวฉันจะไปแบบไปต่างจังหวัดบ้างไปทะเลบ้างไปอยู่กับเพื่อนๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่เราแบบคือก่อนหน้านี้เคยทำงานโดยที่ใช้ชีวิตแบบไม่พักผ่อนไม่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 แบบเอาตัวใจตัวเองไปพักผ่อนก็รู้สึกว่ามันไม่ work อะแต่พอตอนนี้ทำงานไปด้วยแล้วเว้นให้ตัวเองได้หายใจบ้างวันหนึ่งก็ยังดีครึ่งวันก็ยัง happy แล้วก็ดีขึ้นค่ะหมายถึงว่า feel ในการทำงานมันดีมันดีมากขึ้น
เอลซ่าหนาว เอลซ่าหนาวอย่างผู้ชาย มาเอาเนื้อมาฉีดเอลซ่า
ก่อนหน้านี้แม่เราทำงานกับเรียนยังไงอะถ้าเป็นในช่วงปริญญาตรีเนี่ยก็คือจะค่อนข้างมีปัญหาเพราะว่าเวลาการเรียนเนี่ยปริญญาตรีก็จะเรียนเต็มเลยสมมติอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเรียนสี่วันห้าวันอะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างจะมีปัญหาแล้วเวลาในการทำงานมันก็จะน้อยแต่ก็ต้องแบ่งสรรว่าเอออะไรที่เราขอเขาออกมาทำงานได้เนี่ยก็ต้องรีบทำงานตามงานส่งเผลอๆหนูส่งก่อนเวลาด้วยซ้ำเพราะหนูไม่มีเพราะหนูรู้สึกว่าหนูส่งตามเพื่อนไม่ทันก็เลยต้องส่งก่อนเขาอีกเพื่อที่เราจะได้เสร็จเสร็จไปก็จะมีปัญหาเพราะว่ามันจะชนกับงานละครค่อนข้างเยอะแต่ตอนปริญญาโทเนี่ยสบายหน่อยเพราะว่าเรียนแค่วันเสาร์วันเดียววันเสาร์ก็จะไม่รับงานเลยก็จะไปเรียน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 อย่างเดียว สำหรับเฟิร์นแล้วเฟิร์นก็ยังเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายสำหรับการทำงานแต่ก็แค่คิดว่าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยก็ถือว่า happy แล้วแต่ว่าถ้าจะฝากถึงคนที่อยากประสบความสำเร็จในการทำงาน key ของมันเลยปัจจัยของมันเลยมันก็คือน่าจะเป็นความตั้งใจอะเนาะความตั้งใจเกิดขึ้นแล้วทุกอย่างมันน่าจะตามมาหมดถ้าเราแบบเออตั้งใจอยากให้มันออกมาโอเคอยากให้มันออกมาดีเราศึกษาสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเราคุ้นเคยกับการทำงานคุ้นเคยกับอุปกรณ์ในการทำงานคุ้นเคยกับทีมงานทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้อีกเฟิร์นว่าไม่ต้องไปพยายามทำอะไรอะแค่แบบธรรมชาติแล้วตั้งใจอะมันน่าจะเป็นสิ่งที่ที่ดีที่สุดของการทำงานเลยอะ วันนี้วันแม่ค่ะมีค่ะเพราะว่าแม่เนี่ยสนิท สนิทมากแม่เป็นวัยรุ่นเป็นแบบคุยกันเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างที่ทำทุกเหนื่อยทำงานนู่นนั่นนี่ทุกอย่างไปเจอ อะไรยังไงมาเนี่ยก็อดทนเพื่อที่ อยาก อยากให้ เป็น แม่มีความสุขอยากให้แม่ happy อยากให้แม่ คือแม่เหนื่อยมาเยอะแล้วค่ะก่อนหน้านี้แม่ทำไม่ได้ทำงานอะไรหรอกแต่ว่าก็เหนื่อยแบบเหนื่อยกับปัญหาต่างๆหลายๆอย่างมากๆพอแล้วแต่ว่าณตอนนี้ หลังจากเนี้ยไม่ต้องหลังจากนี้แหละก่อนหน้านี้แล้วแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเนี่ยแม่จะไม่ต้องเหนื่อยกับอะไรอีกแล้ว สู้เอง จริงๆแล้ววันแม่เป็นวันวันหนึ่งนะคะถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญแต่ว่าเราอ่ะคิดว่าวันแม่สำคัญแต่แม่คิดว่าเราอ่ะสำคัญทุกๆวันฉะนั้น การที่คุณจะทำดีกับแม่เนี่ย ทำได้ทุกวันทำได้ทุกวินาที แค่คิดและลงมือทำเนี่ยแม่ก็ดีใจแล้วค่ะไม่จำเป็นต้องแบบ อะไรที่เลิศหรูอลังการหรอกสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แม่เขาภูมิใจกับคุณ ก็ถือว่าดีแล้วทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดทำในสิ่งที่เราควรทำให้ดีที่สุด ว่าแม่เขาน่าจะชื่นใจมากๆแล้วนะคะ และตอนนี้เป็นต้นไปเนี่ยแม่จะไม่ต้องเหนื่อยกับอะไรอีกแล้วสู้เอง
เป็น Trend Setter ได้เห็นไหมคะคุณผู้ชม นอกจากจะต้องเป็นมิตรกับทุกๆคนแล้วทำงานเก่งแล้วเนี่ยยังต้องมีคุณธรรมประจำใจด้วยเห็นว่าน้องเฟิร์นเนี่ยเป็นคนที่รักแม่มากๆเลย สมกับช่วงของเดือนแห่งความรักแม่จริงๆเลยทีเดียวนะคะเนี่ยน่าจะเป็น Trend Setter ที่ดีของหลายๆคนได้เลยทีเดียวนะคะ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ช่วงนี้พักสักครู่ก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า Trend Setter ของเราเขาก็ชื่นชอบเรื่องเทคโนโลยีด้วยและซีเลือกหนึ่ง gadget มาให้เขาช่วยรีวิวดูซิว่าเขาจะคิดเหมือนซีหรือเปล่านะ ช่วง C Gadget
I wanna rock with somebody. I wanna take shots with somebody.
คุณผู้ชมคะ ช่วง C Gadget นี้นะคะต้องบอกว่า Gadget ตัวนี้เหมาะกับน้องเฟิร์นมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าเธอเป็นแบบสาวที่ดูคล่องแคล่ว แล้วก็ดูยุกยิกพอสมควรเลยทีเดียว และสิ่งที่ซีกำลังจะให้เธอไปรีวิวอยู่บนตัวซีค่ะ เสื้อแจ็คเก็ต งงงงงงเสื้อจะให้รีวิวกันได้ยังไง เพราะเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้มีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าเสื้อตัวนี้ ถูกฝังหูฟังคุณภาพดี เข้ามาอยู่กับเสื้อเลย ซึ่งมันก็คือแบบเป็นเสื้อมี hood อยู่ข้างหลังเงี้ยเงี้ยเงี้ยอ๋อเก๋ๆนะคะ ตรงกระเป๋าเนี้ยเขามีช่องเสียบกับโทรศัพท์มือถือเอาไว้ฟังได้ สงสัยเลยสิว่าจะเป็นยังไงจะซักยังไงเสียงดีหรือเปล่าไปเอาไปให้เธอลองกันค่ะ ลุย มีกลิ่นติดนิดนึงนะน้องเฟิร์นเบาๆ
Gadget gadget ที่ใช้ก็คือโทรศัพท์นี่แหละค่ะทั่วไปจริงๆก็มี iPad แต่ว่า iPad ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ใช้มากคืองงมากว่าซื้อมาทำไมตอนแรกซื้อมาอยากได้เพราะว่าอยากจะมาแบบเปิดดูอะไรที่มันจอใหญ่ๆขึ้นชอบดูหนังดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็คงกลายเป็นมือถือเครื่องนี้แหละที่ติดตัวติดมืออยู่ตลอดเวลาขาดไม่ได้หายไม่ดี ทำอะไรคือต้องติดตัวตลอดเลยแอปพลิเคชันที่ใช้ก็นี่เลยมาแล้วเด้ง ไลน์ ไลน์ก็น่าจะใช้ทุกวันอะในการติดต่อสื่อสารเพื่อนงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ไอ จี Instagram ถ้าเรามีรูปที่เราดูดูดีเราก็จะอัพถ้าไม่มีก็จะหาหายไปช่วงนึงเพราะช่วงนั้นขี้เหร่ก็เลยไม่อัพรูปอัพสวยๆเท่านั้นแล้วก็จะมีพวกฟังเพลงแล้วก็ YouTube อะไรแบบนี้ค่ะเอาไว้ดูหนังเอาไว้ดูฟังเพลงเอาไว้ดูติดตามรายการย้อนหลังอะไรประมาณนี้อะไรอะ gadget รายการมาแนะนำเสื้อเนี่ยจะ gadget อะไรเสื้อธรรมดาเสื้อธรรมดาจะ gadget อะไร Woody Buddy ต้องใส่ไหมแหมใส่แล้วมันสวยเว้ย แล้วไงใส่ hood แล้วเฮ้ยจะบ้าเหรอบ้าไปแล้วลองสิแล้วเสียบปลั๊กไหนอะ เสียงโคตรดังเลยโอ้สุดยอดเลยอะ แจ๋วมากเลยอะโอเคแหละอันนี้คือมาอ่านรายการนี้ก็คือได้เสื้อนี้กลับไปใช่ไหมไม่ใช่เหรอเอาคืนไรหวะไม่ลงทุนเลย ไม่เอาคืนหรอกนี่แหละก็คือได้ให้แล้วให้เลยมันอยู่กับเสื้อแล้วไม่ได้ถ้าจะเอาคืนเดี๋ยวเอากาแฟหกเลอะเลยนะกาแฟหกเลอะเสื้อนะ
โอ้ยเกือบไม่ได้คืนน่ะถ้าทางน้องเฟิร์นเขาติดใจจริงๆนะคะติดอยู่ที่การทำการตลาดของเสื้อ Hoodie Buddy ตัวนี้นิดหน่อยค่ะเพราะว่าเป็นเสื้อที่เป็นแบรนด์ของสหรัฐอเมริกานะคะเพราะว่าพอนำเข้ามาเมืองไทยปั๊บเนี่ยตอนนี้ก็ขายอยู่หลักๆเท่าที่จะเห็นเนี่ยก็จะเป็นช็อปออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่ส่วนเรื่องคุณภาพของหูฟังเนี่ยเท่าที่ได้รีวิวนะคะแล้วก็ได้อ่านรีวิวจากต่างประเทศเนี่ยหลายคนก็ชื่นชมเพราะว่าแอบสืบทราบมาว่าเป็นหูฟังที่ได้ผลิตมาในโรงงานเดียวกับการผลิตหูฟัง Beats by ดอกเตอร์ Dre นั่นเองค่ะใช้ย่อยนะเนี่ยส่วนเรื่องของการซักก็คงจะพอทราบกันไปแล้วค่ะว่าอย่าซักในน้ำที่แบบร้อนจัดๆก็เป็นโอเคนะคะก็สามารถซักได้ค่ะยกเว้นโทรศัพท์มือถือนะคะที่ไม่กันน้ำนะคะกรุณาอย่าใส่ลงไปในเสื้อแล้วก็ซักด้วยแล้วกันอันนี้คงรู้อยู่แล้วแหละคุณสมบัติของเจ้าเสื้อ Hoodie Buddy ตัวนี้ไม่ได้มีแค่เสื้อที่เป็นเวอร์ชันเสื้อกั๊กยีนนะคะมีเป็นแบบแจ็คเก็ตและก็รูปแบบอื่นๆทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายเป็นไปตามไซส์เลยค่ะซึ่งต้องบอกว่าเสื้อกั๊กตัวนี้ไม่ใช่แค่ใส่แล้วเท่อย่างเดียวเพราะเขามีหูฟังที่เรียกว่าเป็น super sound ห้อยอยู่ค่ะสวมเสื้อปุ๊บหยิบขึ้นมาเสียบหูเลยส่วนสายที่จะเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นเพลงอย่าง iPad iPod หรือว่า iPhone เอ็ม พี สาม ก็ถูกซ่อนอยู่ในกระเป๋าด้านขวาเป็นที่เรียบร้อยค่ะแค่หยิบขึ้นมาเสียบเปิดเพลงแล้วก็ใส่หูฟังหลังจากนั้นกระเป๋าก็ใหญ่พอที่จะสามารถใส่ iPhone ของเราค่ะ iPhone หก Plus ก็ใส่ได้แต่แบบเกินๆออกมานิดนึงส่วนตัวเนื้อผ้าเหมาะกับการใส่ออกกำลังกายรีดเหงื่อมากแต่จะใส่เก๋ๆกันลมกันแดดทั่วไปก็ได้นะคะใครที่กังวลเรื่องจุกยางหูฟังที่หายไป เขาก็จะมีสำรองเอาไว้ให้ตรงป้ายด้านในเสื้อตรงนี้ค่ะซีว่าเสื้อกั๊กตัวนี้เหมาะกับคนขี้ลืม รวมถึงคนที่ชอบออกกำลังกาย เช่นวิ่งจ็อกกิ้งไปฟังเพลงเพลินๆ ไม่ต้องให้สายหูฟังมารุงรังพันไปมา ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่น่าสนใจมาก ส่วนเรื่องงบประมาณค่ะ ก็แตะหลัก สี่พัน ต้นๆ นั่นเอง แต่ยังต้องบอกว่าหลักๆแล้วเนี่ยนะคะ ต้องสั่งผ่านทางเว็บไซต์ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็มีขายแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คลิกเข้าไปดูในเว็บไซต์ก่อนมีหลากหลายสไตล์ให้เลือกเลยค่ะ แต่ว่าซีชอบแบบนี้เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมันค่อนข้างร้อน ถ้าใส่แขนยาวอีกก็ไม่ไหวอ่ะ ช่วง Mobile Reporter
หากคุณเป็นคนรักการเดินทาง เข้าพรรษา ออกพรรษา ปิดเทอมตรุษจีนตรุษไทย ก็ออกเดินทาง ผมว่านะครับ และคุณก็กำลังมองหาที่พักดีๆด้วย คุณผู้ชมครับ แอปพลิเคชัน Agoda คือคำตอบสำหรับคุณ แอปพลิเคชันนี้มันเอาไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ยครับ หาที่พักดีๆ แล้วก็ราคาพิเศษพิเศษที่สำคัญปลอดภัยด้วยครับ หากคุณกำลังกลัวว่าจะถูกหลอกไม่ต้องกลัวเลยครับ Agoda มีผู้ใช้ทั่วโลกแล้วกว่า เจ็ด ล้านคน แล้วก็มี สี่ ล้านรีวิวให้อ่านเลยครับว่าที่ไหนดีหรือไม่ดี แล้วก็ที่สำคัญครับ มีโรงแรมให้เลือกกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น แห่งทั่วโลก เยอะใช่ไหมล่ะสำหรับการใช้แอปนั่นเหรอโอ้โหถ้าอยากรู้เป็นยังไงอะตามไปดูกันดีกว่าครับ แน่คุณผู้ชมครับ เรามาดูวิธีการใช้แอป Agoda กันต่อดีกว่าครับ แอปนี้ก็ใช้ง่ายมากครับ เพียงแค่เปิดขึ้นมาดู โอ้โห แอปมันก็จะมีให้เราเลือกเลยนะครับว่าค้นหาโรงแรมบริเวณนี้ อันนี้ก็ง่ายมากครับสำหรับคนที่อยากหาโรงแรมที่พักที่มันอยู่ใกล้ที่กับที่เราเดินอยู่อะครับ ก็กดค้นหาเลย ในนี้นะครับก็จะขึ้นโรงแรมเป็นอันดับให้เราดูนะครับ หลายโรงแรมเลยให้เราเลือก ซึ่งโรงแรมที่ขึ้นอยู่อันดับต้นๆเนี่ยนะครับจะเป็นโรงแรมที่เรียกได้ว่าฮอตฮิตคนเนี่ยเข้ามาอยู่กันเยอะแยะ แล้วก็จะมีดีลส่วนลดพิเศษพิเศษสำคัญสำคัญให้เราด้วยนะครับแต่หรือว่าใครอยากจะค้นหาที่พักอื่น มันก็มีให้เราเลือกเหมือนกันครับ เพียงแค่กดโปรดระบุจุดหมายปลายทางเราก็เลือกเลย อย่างผมโอ้วันนี้อยากจะไปพักภูเก็ตคืนนี้เลย ก็ search ได้เลยครับว่าภูเก็ตพอกดดูแล้วก็จะมีให้เลือกครับโอ้โหง่ายมากใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นตัวกรองครับ ตรงนี้นะครับเอาไว้เลือกสิ่งอำนวยความสะดวกที่เราอยากได้ครับ ใครอยากว่ายน้ำก็เลือกไป ใครอยากมีหุ่นฟิตก็เข้าฟิตเนสก็เลือกไปครับ มาตรฐานโรงแรมเราก็เลือกได้เหมือนกันครับ จะอยู่โรงแรม ห้า ดาวกินหรูอยู่สบายนอน high high ก็อยู่ได้ครับ หรือว่าช่วงนี้โอ้โหงบน้อยปลายเดือนแล้ว เกรงว่าขนหน้าแข้งจะร่วงก็เลือก สาม ดาว หรือ หนึ่ง ดาวก็ได้นะประหยัดดี มากับ Mobile Reporter นะครับ ไม่ต้องห่วงกินหรูอยู่สบายแน่นอน หนึ่ง ดาวนี่เราอย่าไปคิด สาม ดาวอย่าไปคิดงบเราหนามากครับ ห้า ดาวไปเลย คุณซีฉัตรปวีอนุมัติอยู่แล้ว และที่นี่ครับผมเลือกพระนครนอนเล่นไปนอนเล่นกันเลย คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่พระนครนอนเล่นแล้ว ขึ้นไปดูห้องกันดีกว่าครับเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้ชม คือใครที่กำลังกดจองแอปตามผมอยู่เพลินๆเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าต้องยั้งมือไว้ก่อนเลย เพราะว่าผมยังไม่ได้บอกวิธีการสมัครเป็นสมาชิกแอปนี้เลยนะครับแต่จะเป็นยังไงหรอไปตามดูที่ห้องผมดีกว่าไป อ้าวคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ที่ผมเปรยเรื่องการสมัครสมาชิกไว้ข้างล่างเมื่อกี้นะครับจริงๆแล้วมันทำง่ายมากเลยครับเพียงแค่กดผ่านสมัครผ่านอีเมลหรือว่าจะใช้ Facebook ก็ได้แต่ส่วนใหญ่นะครับผมใช้ Facebook สมัครทั้งนั้นแหละเพราะว่ามันล็อกอินง่ายดีในส่วนของการจ่ายเงินนะครับก็ง่ายเหมือนกันอีกครับ Mastercard Visa PayPal ใช้ได้หมดครับสะดวกมากๆหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการส่งอีเมลยืนยันไปให้แล้วคุณก็กดยืนยันครับวันที่จะมาเข้าพักก็แค่บอกว่าจองกับ Agoda ชื่ออะไรเท่านั้นแหละครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าเราอยู่ใจกลางกรุงแล้วจะได้สูดกลิ่นอากาศที่มันบริสุทธิ์ขนาดนี้เชิญได้เลยครับเข้าแอป Agoda แล้วกดจองมานี่ที่นี่เลยแต่สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพระนครนอนเล่นสำหรับที่พักดีๆให้ผมมานอนเล่นในวันนี้นะครับผมก๊อฟ Mobile Reporter ขอตัวไปนอนเล่นต่อแล้วนะครับสวัสดีครับ
และในช่วงนี้นะคะตรงกับช่วงของเทศกาลวันแม่กันพอดีเลยค่ะคุณผู้ชมก็อยากจะบอกว่าน้องเฟิร์นเนี่ยนอกจากจะเป็น trendsetter ที่เขามีวิธีคิดมีการวางตัวนะคะแล้วก็บุคลิกภาพเธอน่ารักมากๆแล้วเนี่ยเธอยังเป็นคนที่มีความกตัญญูมากๆเลยค่ะในชีวิตเราเราอาจจะต้องการไอดอลหลายๆคนเพื่อมาปรับให้กลายเป็นตัวเราได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดต้องเริ่มต้นที่ความเป็นตัวตนของคุณที่จะสามารถฉายแววความเป็น trendsetter ได้นั่นเองหวังว่าวันนี้เสพแรงบันดาลใจดีๆจากเฟิร์นแล้วนะคะได้เรื่องดีๆลองไปปรับใช้กับตัวเองดูบ้างนะและอย่าลืมฝากด้วยในช่วงวันแม่ค่ะบอกรักคุณแม่กอดคุณแม่หอมคุณแม่ถ้าคุณมีความรักคุณต้องแสดงความรักเขาถึงจะรู้ว่าเรารักเขาเนาะอืมไม่ใช่ทำผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเดียวเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้ Trendsetter จะลองดูนะคะว่ามีอะไรที่ดูน่าสนใจรวมไปถึงมีไอดอลคนไหนที่ดูมีความเป็นตัวตนแล้วนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณร้าน Uncle John Coffee and Bakery สาขาทาวน์อินทาวน์ด้วยนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่น่ารักแบบนี้ในการถ่ายทำลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
หันไปอย่างนี้เหรอแล้วหันไปพูดอย่างนี้เหรอหรือว่ายืนตรงโอ้โห ทำไงดีวะ ไม่เห็นครับดีครับดี ว้าว โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอยู่กลางเมืองแล้วจะได้สูดอากาศดีๆแบบนี้โอ้โห
ลองค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ มีสองรูเอาไว้จิ้มรูจมูกของฉัน คืออะไรอ่ะ ไม่ได้เสียงเพลง
True for you.